จุ๊บนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนไม่ได้กินข้าวเลย ไม่ได้กินข้าวเลยหืมรอมาม่าก่อนหืม นั่งก่อนนั่งก่อนนะแม่นั่งลงเลยโอ้ย ไม่สำบายกันได อืม แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ แซ่บไปหรือจังม่วงเหรอเนาะ บ่ายเท่าไหร่เนาะเบิ่งนาฬิกาจะเข้ากันด้วยค่ะโอ้ยบ่ายสองแล้วเตี๋ยเร็วแท้ อิ่มค่ะอิ่ม อืมอิ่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 ม อืมชีเฮ็ดเฉาก๊วยแค่ข้าว อยู่เฉยไม่ดื้อแม่ทำกับข้าวให้กิน โอ้ยอิ่มแล้ว ครับเขาอะไรครับโอ้เดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยวแม่ให้กินแป๊บนึงไปกินข้าวจะไปไหนเดี๋ยวก็นะ ไปดูตัวนะกล้าดูไปแล้วค่ะห้อนห้อน ขนาดบ่ค่อยดูบ่หมานจ้ะนะเบบี้นะสีน้าติโมนะอยาก สงสัยจะหิวมันแข็งเฮ็ดเองค่ะ โอ้ยคือบ่นอนลงก่อนใหญ่แท้เนาะท่าน เฉากล้วย กินเฉากล้วยต่อค่ะ เฮ็ดมื้อคืนนี่ว่าสิเอาไปบ้านหมู่โอ้ยบ่ได้ไป นี่ข้าวกล้วยแล้วก็จะมีขนมกล้วยเนี่ยกล้วยทอด โอ้ยทางไหน กล้วยทอดกับกล้วยทอด เพ้อเว้ออยู่ จะสิกินหยังก่อน จิ้มเฉากล้วยก่อน อืมหอม อืมอร่อย อร่อยหนึ่งหนักหนึ่งหนัก กวนมือหื้นนี่ค่ะเป็นซ่องค่ะซื้อมากก็มากวนเอา ที่ว่าซื้อมากก็บ่ได้น้องเขาให้มาน้องเขาซื้อมาแล้วเขาก็ให้มา สิกวนไปให้หมู่ สรุปแล้ว จักรยานห่างค่ะ ก็เลยสิได้กินเองคือว่าล่ะ เป็นบาปเนาะ อืม อืม เย็นชื่นใจ เย็นชื่นใจได้ว่ากินบ่เป็นตาแสบเด้อ อืม อืม เอาสิสามโมงแล้วเนี่ย เฮ็ดเองค่ะตอน โอ้ยเนาะ อีหยัง เบิ่งค่ะเบิ่ง เห็นบ่ค่ะ เฉาก๊วย อืม แซ่บค่ะ สิซิมกล้วยทอดให้เบิ่งกัน เป็นไดแหนบบ่เนี่ย กล้วยหอมค่ะกล้วยหอม เอากล้วยหอมทอดก็พอได้กินอยู่ อืม อืม อืมแซ่บ ที่ทอดไปให้หมู ทอดไปให้หมูอะทอดไปให้หมูแต่ว่าได้กินเองอยู่แล้ว บ่แม่นคนมักกินปานนั้น มาเฮ็ดอยู่อะแต่ว่าบ่มักกิน อืม แซ่บค่ะแซ่บอืม เอาอีกจักอันหน่อยเนาะ หน่อยบ่มีจีจะไปให้เขาเลย สิปั่นจักรยานไปให้เขาจักรยานห่างมาก็เอาไปเขาเลือกค่ะสนอ หืม กล้วยทอด <coughs> เฉาก๊วยกับกล้วยทอด อืม อืม อืมแซ่บ กินอีกจะข้ามไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปแอบเบิ่งของ บรรยากาศสวยๆข้างนอก อืม แซ่บโอ้ยแซ่บจัง อืม กินลูกกิน อาหารหนูนี่แหละ ไหนแม่ดูสิครับไหนแม่ดูสิเราก็มาว่าม่วนมวนเลยค่ะ หายหายแต่ย่ำเขาดื้อกันน่ะล่ะ หายหายก็หายบ่พอค่ำหรอก มาลูกมาเสีย มาจ้ะเบบี้มาจ้ะ มาจ้ะกินน้ำค่ะ มาจ้ะมาจ้ะได้ มาจ้ะก่อนเร็วพิคโลได้ได้ บ่สำบาย เดี๋ยวค่อยไปหาหมออีกนะลูกนะ ไปดูพี่แดงกันเนาะแต่หน่อยๆเลาะจนหมดเลยนี่ บ่บ่ได้เปลี่ยนเลยค่ะแบบนี้เลย <laughs> ห้าปีที่แล้ว ห้าปีกว่าๆเดี๋ยวมาใหม่ๆหมดแล้ว <laughs> เลาะหมดเลยค่ะ แค่ออกหมดด้านข้างนั่นอย่างก็เลยจงไว้จังซี่ล่ะก็บ่ได้ตีแล้วค่ะเนาะก็หายซื่อๆหายเราก็ขอโทษกินข้าวด้วย จักรยานแม่ก็หาง ให้พี่แดงกินข้าวดูสิ กินแดงน้องไม่เอาของหนูหรอกกินหรอกน้องอยู่ใกล้ก็ไม่ได้มองน้อง จ้องตากันค่ะจ้องตากัน ห่วงค่ะห่วง ไม่เอาลูกใครใครลูก แม่โอ้ยเหี่ยวอีกแล้วเนาะ คนน้ำเสียเหี่ยวก็เป็นแม่เนี่ยเนาะจุน จุนครับบกล้าแนมหนาเอื่อย <laughs> เอื่อยห่วงแนวกินของไผของมันถวยไผถวยมัน ปาดบักเดือเฮาใหญ่แล้วลูกตาบ่ได้อยู่กับกล่องนะ ตาหาไปเบิ่งหน่อยบักเดือแล้ว แซ่บบ่จอยหึ ใจหน่อย หึแซ่บบ่แดงเอาก็กินเหมือนลูกขอให้จุนก็มีกินอีกไหมกินของจุนไหมลูก พี่กะละ ไปแล้วค่ะไปแล้ว สาวแดง ฝรั่งก่อนแอบ แอบของเอื่อยแต่ว่าบ่มีดอกของเอื่อยบ่มีแต่อยากกินของเอื่อย มันแนมหนากัน แนมหนากันห่วงค่ะห่วงถ้วยเปล่า <laughs> ห่วงถ้วยเปล่า <laughs> อ่ะไปแล้วไปแล้วพี่เอื่อยไปอยู่ไปแล้วไปแล้วเจ้าสิไปกินอีหยังของเขา โอ้ยของเจ้าของเต็มถ้วยอยู่เนาะ สุกแล้วก็สิแตกไล่ๆจังสิล่ะ สุกหลายหน่วยแล้วสิเก็บไปให้โมอยู่ สิเอาจักรยานไปซ่อมก่อน ก็สิเก็บไปให้เขาอ่ะโอ้ยกินบ่ทัน ย่านได้เฮ็ดแยมอยู่ นี่ต้นแค่นี้นึงก็ได้นะ มันหลายเลยค่ะแต่ว่าคนน่ะอยู่ไสแน่ เบิ่งทั้งผ้าเพิ่น มันก็มีหลายอยู่ค่ะแต่ว่า เป็นพวกเจ้าเมา
มันงัดมื้อเช้า
สรุปแล้วก็ห่างๆค่ะห้างห้างอีหลีแป๊บอีหลี เป็นคักเป็นแนวโอ้ยมาขานสมแท้เนาะ ตั้งตะกี้ก็สีงัดออกเองบ่ดอกเด้อค่ะ อย่าลำบากปานนั้นลำบากอะไรนักหนาแม่ลำบากมาเยอะแล้วบอก ใช่ไหมลูก นะ อันนี้มาไปไหมลูกไป ไป ไปไหนไปไหนครับไปไหนครับ หักก็ยังเดือดๆเนี่ยไป